มันใช่ขนมที่เผ็ดที่สุดในโลกปะ ใช่แหละ แต่ให้เป็นคนละรสกันหรือเปล่า ใช่แหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินให้ดู แกะก่อน โอ๊ย แกะไม่ค่อยได้เลย มันจะ แกะหกหมดเลย แป๊บนึงนะเก็บก่อน แกะเสร็จแล้ว เนี่ย เห็นดำคือโหดเวอร์ กินก็ เผ็ดอยู่เหรอ อย่าไปหาทำ เผ็ดจริง